อ้าว ได้เวลาแล้วพี่น้อง บัดนี้หลังจากก้นขี้กระเดือนมาสิมาใส่นี่ละ มันนั่นอยู่หลังสำนักงานเฮานี่ล่ะพี่น้องเนี่ย มา มา เอ้า เบ็ดหัวหน้าแสง เอาเบิ่งดู เบ็ด 20 กว่าหลังสิหมานบ่เฮา ไปบ่นั่น ไป ไป สันไป นี่รอไปนำนี่ล่ะเฮา พ่อใหญ่ว่ามันสิขึ้นมาจากไฮ่นา อยู่นำหนองนี่ หนองสาพ่อใหญ่นี่เล่าว่า มาเด้อ มาเด้อ ไปพี่น้อง ไปใส่เบ็ดกบนำกัน เลาะหากินตีนบ้านนี่เฮามื้อนี้ ไฮ่นา โอ้ กบน้อยก็มี โอ้ ลงไปทางพุ้นเฮาบาดนี่ ไป ไป ใส่ละจาลานนาลามมาเด้อ ฝนตกวังเว็นนี่ วังแลงนี่ แต่ว่ามื้อเช้านี่แดด แดด พุ้นไปหนองพุ้น นี่ หนองนี่สะคือดอนี่ ใส่บ่นี่ นี่หม่องน้ำไหลนี่ นี่หม่องน้ำไหล เดี๋ยวสิเพียดก่อน โอ้ ตาย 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 ไหล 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 เดี๋ยวเพียดก่อน ขอเบ็ดมา นี่ เอาอยู่ข้างหนองนี่พี่น้อง หม่องน้ำไหลพอดีนี่ มันสิมักเล่นจังซี่ตัวกบ นี่ พอดีเลยนี่ งามๆ เลย ไม้นี่ มาแสงมา ไปลงไปไฮ่นาพุ้นเฮาบัดนี้ เอาหลังแรกแหกหมานก่อนพี่น้อง นี่ นี่ สูงโพดบ่ พอดีซ้ำนี่ นี่ล่ะพี่น้อง ไป ไปต่อ ไปต่อเฮา เสียงผู้ใดจมมานำก้นนี่ จ้าลาดหน้าล่ามตัวนี้ มา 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 เบิ่งเด้อ แสงหม่องไหนเป็นแปนบอกเด้อ เนี่ย ริมหนองนี่ก็ใส่ได้ตัวนี้ ฟังทางพุ้นละ กอไผ่พุ้นปะ พุ้น ไปทางกอไผ่พุ้นเฮา ลงไปทางพุ้น ไฮ่นา ไฮ่เขาพุ้น ลูกเฮาลงไปไฮ่นาพุ้น เดี๋ยวแสงเอาหม่องนี่จักหลังก่อนแสงนี่ หม่องนี่ก็งามอยู่ โอ้ คือหก คือหกแต่ว่า โอ้ย หกโพโลเว้ย เพิ่นตัดหญ้าลงมันหก ไป ไปทางพุ้นอะ บ่ได้ บ่ได้ มันหก ตัวไปหม่องเป็นแปน กบมันมักเป็นแปนตัว เออ ออกมาทางตรงหน้าไปหัวหน้าแสงเฮา นี่ นี่ บ่ได้บ่แนวนี่ นี่เด้ เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเปียดก่อนเด้อ นี่ เอาเป็นแปนนี่ ขอมาแสง อีกหลังหนึ่ง เออ นี่ละ มันจังหมูแดงไฟจังบ่จ่อมัน บ่ได้ บ่ได้ ฮะ นี่ละ มันเห็นคือเก่าละกบมัน โอเค
ถ้ามาหากินพี่น้อง ส่งว่า
<laughs> ได้การบัด ข้างหนองนี่ละเฮา หม่องใดเป็นแปนบอกได้อ หัวหน้าแสงก็สิเพียดให้ นี่ริมนี่ได้นี่ เดี๋ยวเอามุมนี่ก่อนเด้อ นี่มุมนี้ มุมนี้พี่น้อง เอาตัวนี้แล้วมันจะเปลี่ยน มักเป็นเปลี่ยนตัวกบ โอเค มาหัวหน้าเสียงมา นี่ เสียบก่อนบัดนี้
ใส่เบ็ดกบอยู่พี่น้องเนาะ ไป
โอเค นี่ โอ้ย หนองแม่ เพ่ให้หน้าอยู่พี่บัดนี้ หนองนี่มันหลายล้าน หนองนี่หลายๆ เนาะมาพี่
หลายกบหลายนี่
โอ้ นี่ก็สิใส่อยู่นำหมู่นี่
แรงเด่นดาวดาวโลด
ใส่อยู่นำหมู่นี่ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเพียดก่อนเด้อ นี่ โอ้ หลังนี่คือแก้วแท้วะ งาม บรรยากาศดีเลยหลังนี่ เสียบไม้ก่อน ครับ ครับ มันแก่ขี้ดินบ่ได้ มดแดงไฟสิเจาะ
เขาว่ามาใส่อีกลังหนึ่ง ขอมาเสียงขอมา
พอดี
ใส่อีกลังหนึ่งนี่
พูน ฟังพูน มาพี่ เดี๋ยวขอย่างไปก่อน ได้การเลย หม่องนี่ก็แจ๋วเลยเด้ เอานี่ละ นี่ เฮ็ดเป็นแปนได้ กบมันมักเป็นแปนได้ นี่
ยามแลงเลี้ยงปลา
เฟียดให้มันเป็นแปน ตัวกบมันมักเป็นแปน เอามา นี่ มาลูกพี่ เอาไหมนะ มื้อแลงจังมายามกัน สิหมานบ่หมาน มื้อแลงพี่น้องครับ กินข้าวแลงแล้วมายามกัน
แลงจังมายาม ว่าหมานบ่หมาน ไปในห้วย เพราะนี่กินแล้วข้าวแลง เอากบมาต้ม
<laughs> นี่
เนาะ ถ้ามัน
โอ้ เดี๋ยวหม่องนี้ก่อนคืองามแท้ทั้งพี่
อุ้ย หม่องมันเข้าเล่นดีแต่ว่าเจ้า
เสียบมา เสียบมา
เอาเสียบมานะ
เดี๋ยวกวาดลานก่อน
เออ พวกเจ้านะ
พี่อีก ใส่ที่ๆ ก็ได้ดอกแถวนี่ ใส่ที่ๆ ก็ได้แถวนี่ ไล่ตาในพี่น้อง เทิงเปียดหม่องกบ เทิงอัน ใส่เบ็ด มาทางพี่ หัวหน้าแสงมาพี่เฮา เออ เดี๋ยวก็สิย่างไปทางพุ้นละ มา ใส่สูตรจานลอย โอ้ เตียนบ่นั่น ห้างเตียนอยู่แต่ขาเจ้านั่น
ขี้หมา โดดหำ
นะ มาอีก นี่ไฮ่นานี่พี่น้อง เป็นไฮ่นาเหือนี่ พูดละสิ เลาะไปสุดๆ พูดละลูกพี่ มา เออ มานำก้นข่อยมาพี่ ลูกพี่
เปลี่ยนบัดนี้
นี่
ลงไปปลูกเขาพุ่นทางใต้พุ่นล่ะ พู้น ลงเบิ่ง
สูงๆหน่อยจักหน่อย
มันสิมีต้นหมาก
มา
ต้นนึงกินแซ่บๆอยู่ทางนั้น
เกาะมาหัวหน้าแสงเกาะมาโอ้เดินนี่แฮงงามบัดนี้ ทงนี่คักขนาดเลยนี่
มันเขาเล่นต้นตาเขาเล่นนี่เนาะ อยู่ทางคุณมีต้นหมากส้มหม้อมันสิเป็นหมากบ่ใหญ่ดอกหมาก
นี่มันต้องเป็นแผนจังซี่พี่น้องหม่องใส่เบ็ด มาอีกลูกพี่แสงมาพี่ ปูนย่างไปฮอดไฮ่นาพุ่นละพี่น้องพุ่น นำคู่พี่ละ จ่าล้านย่างทั้งคู่รถเจ้า มา
คนอยู่ประจักษ์มาแลงเพิ่นว่า
หมานอยู่ในเด้อ มื้อแลงเด้อปู่เด้อ ขอกบหน่อยเด้อ
หมานอยู่ดอก สิหมานอยู่
ขอกบหน่อยเด้อปู่มื้อแลงเด้อ ลูกหลานหากินนำข้างสำนักงานนี่ล่ะ โอ้ เข้าไหม
ไปไกลก็ได้อยู่ดอกกบเนาะ
แม่น
ไปไกล มันก็อยู่ในใกล้ๆก็บ่อึดนี่แหละ มันก็พอได้กินอยู่เด้พี่น้อง คันใส่ ปูปลากบเขียดก็พอได้กินอยู่ข้างสำนักงานนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ปูปลาหน้าน้
ำ มื้อหน้าสิพาพี่น้องลงไปทางพุ้นเนาะ พุ้นเนาะ ไปพุ้นนะมึงเนาะ
มาแสงมา
ไปเบิ่งต้นหมากส้มหม้อหม่องข่อยเว้านั่นนะ คันเขาบ่ตัดถิ่มก่อนเด้ พู้นยัง
มาพี่ มาพี่ มา มาลูกพี่มา โอเค
น้ำหลายๆ
มันจังจื่อง่าย ใส่แนวไหนมันจื่อง่ายเนี่ยลูกพี่
แม่นๆ เป็นแล้วไป แต่ว่าเรื่องใส่กบนี่
โอเค
ถ้าเป็นน้ำนั่นนี่ใส่ได้ กบมันสินอนซ้ำเพิ่น
แม่นแม่น
มันอยู่น้ำน้ำนะ
ข้างยาง ข้างยาง โอ้ย ผักกะแยงคืองามแท้วะ
เพิ่นว่ากบนอนซ้ำ
มาพี่หัวหน้าแสงมาพี่ นี่เพียดนี่ก่อนนี่
กบมันสินอนซ้ำ เหมือนกับว่าใส่อยู่น้ำน้ำพี่น้อง ก็คือดีเด้ ตอนเวลาฝนตกน้ำไหล หาใส่น้ำไหลนี่ก็ถูกกบ
เกาะมาลูกพี่แสงเกาะมา นี่ โอ้ เดินนี่งามเว้ย ไปพุ้นละ สุดพุ้นละ พู้นไปทางพุ้นละพี่น้อง เป็นตาหมานอยู่ดอก ขอปู่เพิ่นแล้ว มา อย่าเหยียบเด้อ โอเค มา เกาะมาอีก เกาะมาพี่ หัวหน้าแสง เกาะมาพี่ <coughs> นี่ มา ใส่ไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ไป พี่ สูดมาพี่ให้หน้าพี่น้อง ปู๊ หอมผักกะแยงขนาดเลย คัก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  เบิ่งหม่องแนวอีกจักหน่อยก่อน
ใส่กระถือก็แล้ว โอ้ย ใส่น้องทุ่งนี่บ่คือโตนดี
เบ็ด 20 กว่าหลังพี่น้อง สิหมานบ่ มา
หมานพี่น้อง หมาน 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 หมาน
หากินตีนเฮือนมื้อนี้ สำนักงานเฮา บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องมาเลย เฮ็ดขนมเบิดมื้อเลยมื้อนี้ ว่าแต่แล้ว ขนมไอ้ถาดไข่ กำลังลงมือเฮ็ดมื้อนี้ เมื่อวานนี้เป็นประเดิม เบิ่ง เอาข้างกอเขานี่ก่อน คืองามแต่ทำเลนี่ นี่ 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 เอาเดินนี่งามๆ นี่ โอ้ ลายตานะพี่น้องเด้อ คลิปนี้เด้อ จารย์หลอยทั้งถ่ายทั้งใส่เบ็ดนำ เหลือจักหลังลูกพี่ สุดแล้ว ไฮ่นาพุ้นเนาะ ไฮ่นาไฮ่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
มีแปดหลัง
เหลืออีกแปดหลังบ่
แม่น
เอา มาตั้งพี่แสงเฮา โอ้ย ผักกะแยง ผักแวนงามคัก โอ้ สุดยอด สุดยอด คัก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  เออ เอาหม่องนี่ดู ใส่เบ็ดกบยามแลง ข้างสำนักงานหนุ่มแสงเดือนพี่น้องเอ้ย ตัวเฮ็ดเป็นแปลนตัวเพิ่นมักจังซี่ตัวกบ เชือบ มากับหัวหน้าแสงกับลูกพี่ล้าน เพิ่นมาเก็บคลิปคือกัน ลูกพี่ล้านก็ดี เอา ทางใดบ้านี่ ขึ้นไฮ่นาเด้อ ส่องเบิ่งบรรยากาศทั้งพี่ อันนี้ก็แม่นนาคือกันพี่น้องครับ ในท่าทั้งนี้ก็ดี แต่ว่าเจ๊โยดเพิ่นมาดำพี่น้อง ใส่แต่ไฮ่เดียวนี่มันยังเสียงเฮาเนาะ แต่ว่าหม่องนี่คือมีน้ำบัดนี้ เอาพี่น้อง เดี๋ยวจังไดมื้อแลงมายามจังมาเบิ่งนำกันครับ คลิปนี้ เดี๋ยวใส่เบ็ดก่อน ยังเบ็ดอยู่แปดหลังพี่น้อง ใส่เบ็ดข้างสำนักงานวงดนตรีหนุ่มแสงเดือน สปป.ลาวเฮาพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อแลงมาลุ้นนำกันเด้อ อันสิหมานบ่หมานนะครับ เดี๋ยวกินข้าวแลงแล้วสิพาพี่น้องมายามเบ็ดกบนะครับ นี่ มา บาดนี้เอาคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันอีกคลิปครับเร็วๆ นี้ เดี๋ยวช่วงยามจังสิลงคลิปให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อ